คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีพิจิกกันบ้างนะครับทุกคน ชาวพิจิกในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ภาพรวมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะ ดาวปีก็คือดาวที่อยู่กันนานๆนะ อยู่กันเป็นปีนะ ภาพรวมปีนี้นะ เริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูก่อนเลยเนาะ ดาวมฤตยูเนี่ยเกี่ยวกับการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนะครับ การผันผวน การพลิกผัน แล้วมาอยู่ในภพปัตตนิเนี่ย มันก็เกี่ยวกับความรัก มันก็เกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญานะครับ อาจจะมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจใหม่ๆก็ได้นะ อาจจะพบเจอคนแปลกๆ คนที่เราไม่เคยคาดคิด ไม่เคยคิดที่จะได้เจอ หรือไม่คนที่แบบไม่ได้ตรงสเปคเราเลยนะ แต่ก็มาเจอแล้วก็มีโอกาสถูกใจได้ในช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการงานเนี่ยก็มีโอกาส ลงทุนนะครับ มีโอกาสลงทุน มีโอกาสที่จะ ทำอะไรใหม่ พบเจอ คู่หุ้นส่วนใหม่ๆ มีการลงทุนลงขันอะไรใหม่ งานใหม่ๆที่แบบไม่เคยคิดไม่เคยทำ อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกออนไลน์ต่างประเทศนะ ศาสตร์ความเชื่ออะไรพวกนี้ก็เป็นได้นะครับ นวัตกรรมใหม่ๆก็ได้นะ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงนี้นะ แต่ก็ฟังไปเพลินๆนะครับ เพราะว่าดาวเขาอยู่อีกนานนะครับ อยู่อีกประมาณ6ปีเนาะ ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่อีก6ปี แต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยอยู่อีกประมาณ ไม่ถึงปีนะ ประมาณปีหน้าเมษาก็ย้ายแล้วเนาะ ทีนี้มาดูเรื่องของดาวเสาร์กันบ้างนะครับ ดาวเสาร์ก็เป็นอีกดวงหนึ่งนะที่อยู่กันนานนะ อยู่กันอีกประมาณ1ปีเศษๆ ดาวเสาร์เนี่ยไปอยู่ในภพเรือนพันธุนะครับ ก็ชาวพิจิกก็มีโอกาสได้เดินทาง กลับบ้านมากขึ้น หรือไม่ใครที่มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะ อาจจะไปเยี่ยมญาติ เยี่ยมพ่อ เยี่ยมแม่ เยี่ยมคนใกล้ชิด นะ มีเกณฑ์การเดินทางมากขึ้นบ่อยขึ้น ถ้าเกิดไม่ได้เดินทางก็อาจจะมีการพูดคุยกันบ่อยขึ้น อาจจะ คุยกันทางออนไลน์นะครับ เดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยมากขึ้นนะ ไม่ต้องเดินทางก็คุยกันได้ ก็มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์การพูดคุยกันมากขึ้นบ่อยขึ้น หรือถ้าเกิดคนที่เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวนะ มีโอกาสที่จะซื้อบ้านซื้อรถได้เลยนะครับ ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะ แต่คนที่มีอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนรีโนเวทบ้าน ซ่อมบ้านซ่อมรถ แต่งบ้านแต่งรถให้ดูดีขึ้น ในช่วงนี้ก็เป็นได้ แล้วก็เกี่ยวกับสมาชิกใหม่ก็ได้นะ ใครที่แต่งงานแล้ว ใครที่มีครอบครัวอาจจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นก็ได้ในช่วงนี้นะครับ ดาวราหูไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักใหม่ๆนะ ใครเข้ามาใคร พบเจอเพื่อนใหม่ พบเจอมิตรใหม่นะ ก็ ค่อยๆดูกันไปนะ อย่าเพิ่งรีบร้อน นะ คบหาดูใจพูดคุยกันให้ดู รู้จักกันถ่องแท้ก่อนนะ แล้วค่อยๆที่จะเปิดใจก็ได้ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ เรื่องของการลงทุนก็เหมือนกันนะ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจนะฮะ ระวังการลงทุนการโฆษณาชวนเชื่อนะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ นะ ช่วงนี้อาจจะแบบ อาจจะหน้ามืดตามัวนิดนึงนะครับใครชักใครชวนอะไรมาก็ตัดสินใจไวนะเพราะฉะนั้นก็พยายามคิดให้รอบคอบ นะอะไรที่มันได้มาง่ายๆมันอาจจะมีความเสี่ยงสูงก็ได้นะครับ พฤหัสไปอยู่ในภพปัตตนิ นะครับมีเกณฑ์ได้พบเจอคนใหม่พบเจอมิตรใหม่พบเจอเพื่อนใหม่ในช่วงนี้แต่อย่างที่บอกนะ มิตรใหม่เพื่อนใหม่คู่ค้าใหม่ๆก็ต้องตรวจเช็คสกรีนให้ดีๆนะครับ อย่าวู่วามนะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วยิ่งอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะแบบพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะครับกลับลำกระทันหัน นะต้องระวังนะครับเซ็นสัญญาเซ็นอะไรก็เอาให้แน่นอนเอาให้ชัดเจนเอาให้รัดกุมนะครับ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับทุกคนดาวเดือนก็คือดาวที่เขาโคจรกันเป็นเดือนๆนะ เริ่มตั้งแต่ดาวอังคารเลยนะดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวพิจิกนะครับดาวอังคารนะตอนนี้อยู่ในภพเรือนมรณะก็ระวังการเจ็บป่วย นะระวังการเจ็บป่วย มีเกณฑ์การเดินทางช่วงนี้อาจจะต้องรักษาสุขภาพให้ดีๆนะครับอังคารอีกภพหนึ่งก็มาจากอรินะใครที่เจ็บป่วยอยู่แล้วนะรีบรักษาให้หายนะครับมิฉะนั้นอาจจะบานปลายได้นะครับใครที่มีปัญหาอะไรขัดแย้งมีปัญหา ต้องการเคลียร์ใจอะไรกับใคร ในช่วงนี้ก็สามารถที่จะเคลียร์ได้นะครับ มีความเข้าใจกันมากขึ้น ยกเว้นเรื่องสุขภาพนะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรรีบรักษาให้หายอย่าให้มันบานปลายนะครับ มาดูการเงินของชาวพิจิกบ้างนะครับทุกคน การเงินของชาวพิจิกเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยมีเกณฑ์อยู่ร่วมในการเงินก็การเงินอาจจะมีการเกี่ยวข้องกับพวกสายมูก็ได้นะอาจจะมีการ ขอพรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูแลเรื่องของการเงินนะครับ การเงินในช่วงนี้อาจจะผันผวนปั่นป่วนนิดนึงนะครับด้วยอิทธิพลของดาวเกต ดาวพฤหัสในช่วงนี้นะไปอยู่ในภพเรือนปัตตนินะเงินอาจจะไปอยู่กับ การลงทุนครั้งใหม่ๆก็ได้นะ ลงทุนลงหุ้นลงอะไรที่มัน เราไม่คุ้นไม่เคยเพราะฉะนั้นทำอะไรในช่วงนี้ ศึกษาให้ดีให้รอบคอบอย่าประมาทยิ่งการ เซ็นสัญญานะครับตรวจสอบให้ดีๆตรวจเช็คให้ดีๆนะครับ แล้วก็พฤหัสอีกภพหนึ่งก็มาจากปัตตานีนะ ก็เกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับความรักก็ได้อาจจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของความรักครั้งใหม่ๆ นะ การลงทุนครั้งใหม่ๆก็ต้องอย่างที่บอกต้องดูแลให้รอบคอบนะครับตรวจเช็คให้ดีๆนะครับ อีกเรื่องนึงของการงานนะครับการงานของชาวพิจิกนะมาดูดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ ยังอยู่ในเรือน กัมมะเป็นเกษตรนะ การงานยังมั่นคงอยู่ นะอยู่ร่วมกับดาวพุธดาวพุธตำแหน่งนี้เป็นทั้งมหาจักรแล้วก็ราชาโชคด้วยนะครับดาวพุธเขาไปจากลาภะแล้วก็มรณะก็มีเกณฑ์การเดินทางนะครับมีเกณฑ์การเรียนรู้การศึกษาอะไรที่มัน เพิ่ม ศักยภาพให้กับตัวเรานะ การงานในช่วงนี้ของชาวพิจิกเนี่ยค่อนข้างมั่นคงแล้วก็มีโอกาสเติบโตงานค่อนข้างที่จะไหลลื่นสบายๆนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของ ความรักกันบ้างนะครับ ความรักของชาวพิจิกเนี่ยดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์ตอนนี้อยู่ในเรือนลาภะ ความรักค่อนข้างมีเสน่ห์นะมีเสน่ห์แล้วก็มีคนเข้ามา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ใครเข้ามาก็ต้อง ดูให้ดีๆนะมาดีก็ได้มาร้ายก็มีนะครับ ในช่วงนี้ อย่าเพิ่งวู่วามอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรให้มันรวดเร็วใครเข้ามาก็ค่อยๆคบหาดูใจกันไปก่อน อาจจะเข้ามามากกว่า1คนนะก็ค่อยๆดูกันไปมันดีสำหรับคนโสดนะแต่คนมีคู่ในช่วงนี้ ความมีเสน่ห์มันก็เป็นดาบสองคมเพราะฉะนั้นก็ดูแลคู่ของเราให้ดีๆนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกนะทุกคนก็ดูดวงให้สนุกอย่าไปซีเรียสมากนะอะไรจะเกิดเราก็ฝืนไม่ได้ก็ยอมรับแล้วก็เรียนรู้กันไปนะครับ ดูดวงให้สนุกมีชีวิตให้มีสติในทุกวันนะครับแล้วก็ทุกวันก็จะเป็นวันที่ดีของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ